นี่วันนี้มาเก็บผักนะคะ อันนี้แคล นี่ผักสดสด นี่ผักสดสด โอ้ย อ่ะนี่ผู้ช่วย ผู้ช่วย ผู้ช่วย อ่ะผู้ช่วย ผู้ช่วย ผู้ช่วยทั้งสอง นี่สวรส สวรสเต็มเลย อันนี้คนละพันใช่ไหมตรงนี้สีเขียว หน้าบ้าน หน้าบ้านสีแดง อันนี้พัน อันนี้พันสีเขียวเหรอ อ๋อ นี่พันสีเหลือง นี่เวลาสุกจะเป็นสีเหลือง หน้าบ้านมีอีกพันพันสีแดง เดี๋ยวค่อยพาไปดู มะเขือ ยังอยู่ชุดนอนอยู่เลย ดูหัวปีสิ ใหญ่มาก อู้ ให้ดูให้ดู บนเริ่มเลย ดูดูดูเทียบกับหน้าสิ มีอีกอันหนึ่งอีกอันใหญ่กว่า นี่ของต้นนี้ใหญ่กว่า นี่ นี่ใบกล้วยมันบังอะ ดูสิ นี่มันเริ่มเลย ใหญ่มากจ้า ว้า ใหญ่กว่าหัวสิชายค่ะ ใหญ่มาก ไอ้นะคะ อันนี้ก็ดกเหมือนกันค่ะต้นนี้ อันนี้เสาวรสลูกสีแดงนะคะ เมื่อกี้ถ้าสุกแล้วจะสีเหลือง อันนี้สุกแล้วก็สีแดง มีร่วงที่พื้นเหมือนกันค่ะ เยอะมากกินไม่ทัน แอปเปิลที่ไหนอะลูก เอตาแอปเปิลตลอดอะ เสาวรสลูกเสาวรส แอปเปิลจะไหน แอปเปิลจะไหนไม่ใช่แอปเปิลเว้ย แอปเปิลอีกแล้ว เห็นอะไรลูกกลมๆว่าแอปเปิลหมดอะเอตาเอ๊มารอรับพี่กัดกันนะ เอ๊ พี่กัดอยู่ไหนวะ เอ๊ อ้าวปีนปีนอ้าวฮาชิอ้าวปีน อ้าวเอตา <laughs> อ้าวปีนเออเอาเล่นรอพี่กัดเลย เออเออเอามุดมุดมุดเออมา จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอตา ไอ ทาชิ อาจาจา โอเค เก่งมาก <laughs> อู้จูจู ชูชู เออเล่นกับไทชิจูจู จูจู จู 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 เออจู จู เออเออเก่งเก่งเออนั่งเองได้เก่งเก่ง จ้าเออไอ้ตาอยากเล่นไหมลูก จะนั่งกับหมาม่า มานั่ง จู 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 เอออ่ะอ่ะเอตาอยากนั่งจุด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  เออ อู้กโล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 กอู้กโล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 กบายบาย บาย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  บายบาย ได้ยินเสียงกันไหมคะอยู่ๆฝนก็ตกค่ะแต่ว่าตรงนี้ต้นไม้มันเยอะก็เลยไม่โดนฝนเลยค่ะ เสียงฝนตกเม็ดใหญ่มาก เออเอาเอามันถอยหลัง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 มาแล้วค่ะรับออกกันเรียบร้อยกลับบ้านค่ะ เซอร์ไพรส์ไหมน้องมารับ นะ
แปลกใจค่ะแปลกใจ
นี่นะคะต้นอ่อน อันนี้อันนี้อะไรนะลืมอีกแล้วบรอกโคลีม่วง
ใช่
บรอกโคลีม่วงแล้วก็ อันนี้อะไรนะ อะไรแดงๆนะ
เล็กๆขึ้นช่าย
อันนี้ขึ้นช่ายอันนี้อะไร
ผักขมแดง
ผักโขมแดงเออ ว่าอะไรแดงๆมีผักโขมแดงเต็มเลย แล้วก็มีผักชี มีผักชีอันนี้ผักชีใช่ไหมนี่เม็ดผักชีแน่ๆผักชีขึ้นยากผักชีแล้วก็อันนี้อะไรนะ
ชีมันขึ้นยาก คาโมไมล์
อ๋อคาโมไมล์จะปลูกเอาดอกใช่ไหม
ใช่
นี่เนี่ยต้นกล้าแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็จะมาแยก แยกปลูกแบบนี้อีกทีหนึ่ง
เอามาลูก เผ็ด ไอชีกินไม่ได้หรอก
โอ้ไส้อั่วลูกไส้อั่วไส้อั่วโอ้ กันก็มองชูชูชู นี่ช่วยยายเก็บ หน่อไม้อะฮะ
คันคัน
ฮะไอ้ตาช่วยยายเก็บหน่อไม้เหรอ
อย่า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 จับอย่าจับ
อย่าจับนะ ไม่ต้องช่วยจับนะ
ต้อง
นี่หน่อไม้ขึ้นเรื่อยๆเต็มเลย แล้วถ้าถ้าฝักอย่างนี้มันก็จะเป็นแบบรีบๆเล็กๆเหรอ
อืมนี่มันอันนี้มัน
อันนี้มันจะเป็นอ่อนๆเหรอ
อ่อน
กินได้เหมือนกัน
กินได้
ไม่เคยเห็นเคยกินแต่อย่างนี้ โหขึ้นเต็มเลยเนาะ หน่ออ๋อหน่อนี้ตัดมาแล้วเหรอเมื่อกี้เห็นขึ้นตั้งหลายหัว
ไปแล้ว
โอ้เนี่ยเมื่อกี้นี่เพิ่งตัดไปมีตั้งหลายหัว เนี่ยผุดเต็มเลยทำไมดกจังอะ
อืมอันนั้น
อันนี้เล็กไปเหรอไม่เอา
เล็กไหม
แต่ก็แต่ก็ตัดทิ้งใช่ไหม
ตัดทิ้ง
เยอะจัด
ไม่อย่างนั้นมันก็จะแตกแขนง
ไม่งั้นมันรกไปใช่ไหม เออเอาลูก เดี๋ยวน้ำทิ่ม ไปเดินหารองเท้าเร็วป่ารองเท้าหายข้างหนึ่งอะ นี่ตำไทยใส่ปูค่ะ
ใหม่ไม่ได้ปลูกเลย
นี่ไก่ย่างวันนี้ไม่มีปีกอ่ะนี่เส้น ก๋วยเตี๋ยวลวกตำแตง อุชิอุชิแล้วไปแล้วจะไปหาวัวเดี๋ยวใจเย็นๆเออเอออุชิ เอออุชิเอออุชิอุชิ อุชิ เอออุชิ เออ
พี่ภูมิ
เออให้อาหารปลาใหญ่เลยเออ
พี่ภูมิ ถ้าพี่ภูมิลงไปนี่พอดีปากเลยเนาะเดี๋ยว
อาไทชิอาไทชิ ให้อาหารปลาให้อาหารปลา
ไอ้ก้า เอามาบาย
ไหนไม่เห็นปลาเลย
ขยี้ไข่อะ
ปลาอะไรเนี่ย ปลาเอาไว้กินเหรอ
ปลาแรดปลาแรด
ปลาแรด
ปลาเลี้ยง
เลี้ยงเอาไว้ขายไว้กิน
อุ้ยยายอันนี้เลี้ยงไว้โชว์
อืมเอ้ายากิแพะแพะกินข้าวลูกแบ๊แบ๊ อู้อู้ เมื่อกี้มาเดินชะเง้อมาเลย อ่ะอ่ะ เออเออ เออเออเออ ลูก อ่ะไอหนูเออ เออ เออ อีหนู เออ ตามหาอีหนูเนาะ
ชีวิตหนึ่งวันของอยู่ของไทย
อีหนู อืม ไอหนูไอหนู เออเดินถอยหลังด้วยเอาเอาเดินถอยหลังเอา ดู สองนมสองนมวนเวียนวงเวียนแปลงผักป้าอะ นี่นี่ที่นั่งที่นั่ง แปลงผักสลัดนึกว่าทำที่นั่งชมผัก